สวัสดีครับอยู่ช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงไฟและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube ทางแฟนเพจ Facebook ด้วยครับแล้วก็สวัสดี FC จากต่างประเทศครับวันนี้เป็นวันที่ 18 สิงหาคม 2565 ครับวันนี้ก็มาก้าวเข้าป่าหาเห็ดเหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพาพี่น้องครับป่าหาเห็ดอีกมื้อครับ มาเด้อมาเก็บเห็ดนำอ้ายกรเด้อครับพี่น้อง
เห็ดกอแดงครับ
เห็นอ้ายกรเลาเปลี่ยนอันอิหยังก็อ้าย
ออก
หมวกใหม่ว่าแต่กะเหรี่ยง <laughs> คือกะเหรี่ยงเก็บเห็ด <laughs> ไปลุยต่อครับพี่น้อง
เห็ดไข่ขาวครับ
มาอ้ายมาพอแล้ว
เห็ดไข่ขาวครับ
พู้นครับพี่น้องดอกหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆนำกันครับ
เห็ดไข่ขาว
พ้อแต่ไกลเลยบ่อ้าย
เห็นขาวมันจะไกล
ก่อนว่าขาวมาแต่ไกลเลย
ตกจากต้นเทิม สวยงาม
อันนี้ก็
นี่แบบนี้
อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะพี่น้องครับว่างหั้น ย่างมาย่างไปย่างมาพ้อเห็ดปวกแดงครับพี่น้องครับ ขาบ่ยาวเนาะ
ขาไม่ใหญ่
ดอกสุดท้ายของหมู่ครับ เห็ดไข่ขาวครับพี่น้องครับเกิดอ้อมโพนอยู่สามดอก เอาตุ่มไหนก่อนนะตัวพุ่นตุ่มไกลๆหมู่พุ่น
นี่ก่อน
ไปเลย มาใส่ถุงมือนี่
เดี๋ยวก็ใส่
เสียวมีดนำมีดเขาก็ฝนคมๆ ครับอีกดอกหนึ่งครับ ออกที่เทิงโพนพี่น้อง
ไข่ขาวครับ
ฮอดหม้องรกแล้วครับ เมื่อคืนฝนตกครับพี่น้องบัดใหม่ๆมีตั้งแต่น้ำ
ไปไหน
พุ่นได้ยังตรงไปพุ่นเลยแม่น
อันนี้
ใหม่ๆมีตั้งแต่น้ำย่างแป๊บเดียวเปียกเบิดล่ะ
เรียกตรงนี้ได้ปะ
แม่นนั่งตรงไปหั่นล่ะ มีทางคนย่างบ่
อืมนี่
เออ
อยู่ฟัง
หาทางคนย่าง จั่งค่อยสิบ่รกแรง
เห็ดข้าวไข่ขาวครับ
มาเมื่อวานคือบ่พ้อน้ออ้าย อยู่แถวๆเก็บเห็ดมันปูเมื่อวานเลยครับพี่น้อง
อืม
อ้ายหม้องที่เราย่างออกมาเด้ แต่เราบ่เห็นแหม เห็ดปวกครับพี่น้องเห็ดปวกขาวพุ่นน่ะ ได้บ่อ้าย โอ้ยบ่ได้ล่ะ
ไม่ได้เลย
เออมันเหี่ยวได้ดอกเดียวบ่ไปพุ่นได้บ่
มันไม่ได้เลย
บ่ได้ได้ดอกเดียวครับพี่น้องแต่เสียดายครับ เห็ดหำฟานครับพี่น้องครับ หน่วยเดียวโคโลอยู่ นิ่มๆเลยครับนี่ จั่งซี้นิ่มๆจั่งซี้เนาะ เห็ดผึ้งลิ้นหมาบ่อ้าย
ใช่ไหม
ใช่เห็ดผึ้งลิ้นหมาออกแล้ว เห็ดตาโลครับพี่น้องครับหลังจากที่บ่ได้พ้อโดนแล้วเนาะอ้ายเนาะ มื้อนี้ก็เอาถุงพลาสติกมาใส่นำครับ เห็ดตาโลนี่เฮ็ดได้ทั้งของคาวและของหวานครับพี่น้องมื้อนั้นต้นลองเอาไปเฮ็ดของหวานเบิ่ง ก็ บ่คิดว่าเพิ่นสิเข้ากันดอกครับ <laughs> แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วเพิ่นก็แซ่บดีพี่น้อง มื้อนั้นเราเฮ็ดอิหยังก็อ้าย มื้อนั้นเราเฮ็ดเมนูอิหยัง คล้ายๆสิงคโปร์เนาะ คล้ายๆสิงคโปร์ลอดช่องนั่นนะพี่น้อง แต่ว่าใส่อั่น
ขนุน
เห็ดตาโลแทนแล้วก็ใส่ขนุนนำ มันก็พอกินอยู่เด้อครับพี่น้องมันก็ถือว่าแซ่บอยู่ อ้ายเห็ดหลินจืออ้าย เห็ดหลินจือแดงเต็มเลย อันมื้อนั้น FC เพิ่นสั่งเด้อครับเอื้อย FC เลาสั่งแต่ว่าเอาไปฮอดแล้วมันมีขี้ดินล้างออกแล้วก็มันยังบ่ทันได้อันนี้เนาะ นี่มื้อนี้ก็สิเก็บไปให้ใหม่ครับมื้อนี้กำลังงามๆเลยครับนี่ เอ้าอ้ายเมื่อกี้กล้องถึกน้ำเก็บไปให้เลาใหม่นี่มันกำลังแก่พอดีพอดีนะอ้าย เพิ่นก็เริ่มมีอันเอิ้นอิหยังอะ เกสรเอิ้นอิหยังบุ ละอองอิหยังเพิ่นน่ะนี่เอาอ้ายเก็บ
อืม
เอาไปต้มเป็นชาเด้อครับพี่น้องครับก็เอาไปใส่กระติกน้ำร้อนนะครับเนาะ แล้วก็กดกินตอนเช้านะครับกินเป็นชา ก็สรรพคุณเพิ่นก็ หลายอย่างครับพี่น้อง แม่นบ่อ้าย
อืม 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 อืม
อันใหญ่ พี่ข้างหลังยังหลาย
อืมอืม
เกิดซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่เนาะ นี่ ไผสิส่งให้เพิ่นแหน่แล้วก็ต้มกินเจ้าของนำแหน่ล่ะครับพี่น้อง ไอ้ก่อนว่ายาอิหยังก็อ้ายจะว่า
ฮะ
<laughs> จะว่ายาอิหยังก็
Yeah.
เออ กินแล้วเป็นอมตะบ่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นไปหาข้อมูลมาเพิ่นว่ากินแล้วเป็นอมตะเพิ่นว่า บ่แม่นดอกพี่น้อง เพิ่นเว้าหยอกซื่อๆแต่ว่าข้อมูลทางยาน่ะก็เพิ่นก็ช่วยได้หลายๆเรื่องนะครับพี่น้องครับ ยังอีกอยู่อ้าย นี่ยังอีกสองดอกพี่ทั้งพี่ ใส่กระติกน้ำร้อนแล้วก็กดกิน ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นก็กดกินเลย นี่ครับก็เป็นเห็ดที่เก็บมาเมื่อกี้นะครับเนาะเมื่อกี้ต้นหาข้อมูลมาครับพี่น้องครับเพิ่นว่า สำหรับพี่น้องที่เป็นโรคเบาหวานนะครับเนาะก็สามารถกินได้ดีนะครับเพราะว่าเพิ่นสิลดน้ำตาลไว้ก่อนลดน้ำตาลแล้วก็ไอ้
อืม
พวกเกี่ยวกับโรคความดันจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ ความดันเบาหวานแล้วก็ปรับสมดุลร่างกายแล้วก็อิหยังอีกอ้าย ลดอาการอ่อนเพลียบ่ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ลดอาการภูมิแพ้อิหยังนี่แหละครับพี่น้องครับพี่น้องก็ลองไปศึกษาเบิ่งเด้อครับเนาะอันนี้คือต้นเว้าให้ฟังคร่าวๆนะครับจากที่หาข้อมูลมาเมื่อกี้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับพี่น้องที่เป็นโรคไตแล้วก็สตรีมีครรภ์จั่งซี้ก็บ่แนะนำให้กินนะครับเนาะนี่ ก็เป็นเห็ดเป็นราชาแห่งอิหยังก็อ้ายราชาแห่งยาอิหยังนี่ล่ะ <laughs> แล้วพี่น้องก็เข้าไปหาข้อมูลเอาอีกเพิ่มเติมนะครับเนาะต้นเว้าให้ฟังคร่าวๆครับ นี่ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นะครับอันแบตโทรศัพท์ใกล้สิเบิดแล้วเด้อครับเป็นขีดแดงล่ะตอนนี้เราก็อยู่ในป่าลึกเลยพายก่อนยังมาในป่าลึกมาซ่อมเบิ่งเห็ดปวกแต่ก็บ่เห็น <laughs> บ่ทันเห็นก็สิย่างออกไปอีกไกลเติบอยู่ครับ อ่ะอ้ายบ่ทันได้จบคลิปดอกสิพา <laughs> ย่างไปหารถอยู่อีกไกลเติบเลยอาจจะเฮาหมานพ้อเห็ดปวกไปลุยต่อครับพี่น้อง ย่างไปหารถเรื่อยๆครับ
เห็ดน้ำฟาร์มครับ
ทำมาแล้วเนาะ
น้ำฟาร์ม
ก็เอาจนตัวเลย
เห็ดปวกครับเห็ดปวกหยังนี่แม่เดิน
อันเห็ดปวกใหญ่เลยเห็ดปวกขาวเห็ดปวกหยวกเขาเลย
อ๋อเห็ดปวกขาว เห็ดปวกหยวก นี่มาพ้อแม่เพิ่นหาเห็ดตาโลพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ ถุงบักอย่างใหญ่ <laughs> ถ้าขายเป็นเงินนี่ได้หลายปานใดนี่แม่
โอ้ยจักแม่ของอันนี้เอา ตั้งแต่หมู่เพิ่นขายขีดละ20แต่ของแม่ถุง20มันนั่น3 ขีดครึ่งเบิดนี่เขาขายหลายเขาเลยขายง่ายเขาเลยบ่ได้ย่างเขาบ่เอากับเฮียนเอาโลด
อ๋อ ครับ อืม
นี่แต่เก็บให้พี่ให้น้องกิน ไปลาแม่สิลงไปเบิ่งเห็ดป่านี่เด้ลงนำทางซะเด้อมันสิหลง
ครับแม่มันหมานเด้อครับ
โอ้ เออมันหมานอยู่แล้วนะใกล้สิได้เมียแล้วมันเอาเกินนี่บ่ได้นะ
<laughs> มาสิสองถุงล่ะ
เอ็นเขาเปี้ยง
ครับแม่ เอาหมามาย่างนำพี่น้องนี่ ต้นก็อยากได้มาย่างนำอยู่ดอกอันน้องนำโชคนั่น หังเพิ่นหังบ่ทันโตใหญ่ <laughs> ย้านเอามาย้านโดดรถนำนั่นนะมันต้องเป็นเอาใส่ซาเล้งเนาะแล้วก็ให้เพิ่นอยู่ในซาเล้งแล้วขับมาช้าๆแต่นี่มามอไซค์ก็คาอุ้มหมาอยู่ห่าเที่ยหมาโดดลงรถจั่งซี้เนาะ ก็อันตรายพี่น้อง แต่ที่จริงนั่นต้นก็อยากพามานำอยู่พอได้มาย่างเป็นหมู่กันนะ แม่เลาว่า 2-3 มื้อบางหั้นเลาได้เห็ดระโงกเหลือง หมู่บักใหญ่หนึ่งหมู่เดียวเป็นกิโลพู้นพี่น้อง เพิ่นว่าแล้วก็ เพิ่นก็มาเลาะหาเก็บเห็ดตาโลจั่งซี้ล่ะครับพอได้ขายเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าขายถุงละ20 บาทแต่เป็นขีด ขีดละ20บ่อยก่อนแล้วว่าขีดละ20 บาท แต่ว่าถ้าเราขายแล้วว่า ขีดแค่สิ3 ขีดพุ่นละเพิ่นว่าเพิ่นขาย20 บาท ถ้าเพิ่นก็บ่ได้สั่งเนาะแบบขายในหมู่บ้านนั่นนะพี่น้อง ก็เลยถามว่าไปเฮ็ดเมนูอิหยังเพิ่นว่า เอาไปเฮ็ดป่นเอาป่นขึ้นดีๆแล้วก็เอาเห็ดตาโลลง คนๆๆๆกินคือจั่งลาบเทานี่เพิ่นว่า นี่ก็เลยว่านี่กลับไปนี่สิลองไปเฮ็ดเบิ่ง คิดภาพแล้วก็เป็นตาแซ่บแต่อ้ายของเราได้หลายบ่ เห็ดตาโล นี่ ได้บ่หลายดอกพี่น้อง เดี๋ยวหาเล่มแถวๆนี้ลงไปเรื่อยๆครับซ้ำฮอดรถ หิวข้าวมือสั่นพี่น้องกินกาแฟเข้าไป ไปครับลุยต่อครับพี่น้องครับ ก็เห็ดไข่ครับพี่น้องครับ ไข่เขียว เห็ดมันปูครับพี่น้องครับออกหลายครับพี่น้องออกอยู่ข้างทางกันหลาย เห็ดมันปูเหลืองสวยๆเลยครับ ดอกอะไรนะพี่กร ดอกอะไรพี่ชอบพูด
ดอกสวยๆ
ดอกสวยๆใช่เหรอไม่ใช่ดอกสวยๆดอกสวยๆ
ดอกสวยๆ
คุณครับพี่น้อง อันไหนเอาจุ่มนั้นน้ำในเสียดาย นั่น แต่ว่าอยู่ใต้กระตานะมีแต่เห็ดมันปูเหลืองล่ะครับ นี่นะครับนะ ถ้าพี่น้องอยากรับชมเต็มๆอิ่มเห็ดมันปูกะ EP 2เด้อครับพี่น้องครับคลิปเก็บเห็ดมันปู ออกหลายแห้งพี่น้องเป็นเวิงเป็นเวิงเลยมีตั้งแต่จุ่มงามๆแต่ EP แรกก็สิพาพี่น้องมาเลาะเห็ดปวก ก็พอจ่อย <laughs>
เจอสี่ดอก
เป็นเห็ดร่วมฮะ
สามสี่ดอก
3-4 ดอกอ๋อ บ่อันบ่พอหมู่ใหญ่ๆคือเพิ่นนั่นนะ
เราเดี๋ยวไม่เจอ
แม่นบ่พอหมู่ใหญ่ๆงามๆพอหม้องละจิละน้อยละนิดละน้อยครับพี่น้อง
ก็ถือว่าเจอแล้ว
ยังกลับลงไปหารถแล้วนะครับ
ต้น
ฮะ
ก็ถือว่าเจอแล้ว
ก็ถือว่าเจอแล้ว เมื่อกี้พ่อพี่น้องเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่เพิ่นถาม เพิ่นว่า มีคนขึ้นมาหาแล้วล่ะบ่พ้อเลยบ่มีเห็ดเพิ่นว่า
อืม
แล้วพอเฮาย่างไปบ่พ้ออิหยังละอ้ายเห็ดเพิ่นวายแรง เห็ดวายมากๆหม้องอื่นแทบสิบ่ออกเลยมั้งคิดว่า
ไม่มี
คือมันเฮาเข้าบ่ถูกโซนก็บ่จักเด้ออ้าย
ป่ามันใหญ่
แม่นป่าใหญ่ ไปย่างโซนเดียวก็ย่างบ่หวาดบ่ไหวแหละพี่น้อง คลิปนี้ครับบ่ค่อยมีความหมานปานใดเนาะอ้ายเนาะ
อืม
ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับความบ่หมานครับ ถือว่าพาพี่น้องมาย่างป่าหน่อยเนาะ มาชมป่า
อืม
คนฝั่งขวาพุ่น นะครับไปพ้อกันอยู่รถครับน่าจะบ่มีอุ้ยนี่เพิ่นสิว่าน่าจะบ่มีเห็ด
ก็แดง
กอแดงโอ้ยก็ให้กระชุ่มกระชวยหัวใจได้ออ้าย ไม่ได้เพิ่นบ่มีเห็ดกอแดงก็มีแฮงได้อ้าย <laughs> เห็ดกอแดง ไป ดอกแรกของมื้อเลยมั้งนี่อ้าย อ๋อดอกแรกนี่เป็นตอนเปิดคลิปเนาะ กอแดงน้อยนั่นนะ อันนี้เป็นกอแดงดอกเพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นแหน่จักหน่อย ไปครับย่างกลับรถแล้วครับ ออกป่าแล้วครับพี่น้องครับฮอดรถแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับผลงานเห็ดเฮามื้อนี้ก็ได้เห็ดหยังแหน่ล่ะอ้าย
เห็ดรวม
เห็ดรวมครับพี่น้องส่วนใหญ่ก็สิเป็นเห็ดมันปูเห็ดมันปูสิอยู่ทางล่างครับแล้วก็เห็ดปวกได้ตอนสิออกเนาะครับเนาะนี่เห็ดปวกสองดอก เห็ดปวกขาวอยู่ทางล่างก็มีนำแหน่อยู่
แล้วก็เห็ด
ก็เห็ดหลินจือแดงครับเห็ดหลินจือแดงก็สิเอาไปล้างทำความสะอาดตากแดดให้มันแห้งเนาะครับเนาะเอาไว้ถ้าส่งกินเป็นซ่าแล้วก็สิฝากไปให้พี่น้อง
จือ
FC นำครับอันนี้เพิ่นสั่งมานะครับเนาะเพิ่นสั่งหน่อไม้ครับ เห็ดหลินจือแดงครับหั้งบ่ทันได้ส่งอยู่พี่น้องครับเพราะว่ามันล้างมันขี้ดินมันบ่ออกหั้นนะก็เลยเอาไว้ถ้าล้างอีกรอบหนึ่งพอดีก็มาพ้ออันนี้งามๆครับก็เลยเก็บพอดีเลยครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามาย่างป่าเป็นหมู่ต้นกับอ้ายกรครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องแหน่ครับไปกดติดตามทางเพจให้ต้นแหน่ <laughs> ใกล้สิครบแล้วครับพี่น้องครับยังอีกอยู่บ่ถึง50คนครับพี่น้องบ่ถึง50คนติดตามนะครับเนาะก็สิผ่านแล้ว ครับฝากพ่อแม่พี่น้องแหน่เด้อครับถ้าบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากไปกดให้แหน่แต่ว่าถ้าติดตามแล้วก็บ่ต้องกดอีกมันสิกลายเป็นว่ายกเลิกติดตามอ้ายเนาะร้อนบ่อ้าย ร้อนหรือเปล่า
นิดหนึ่ง
ไปครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงด้วยครับร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับไว้พ้อต้นกับพี่กรคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
รอชมคลิปเก็บอันเห็ดมันปู EP 2เด้อครับพี่น้องครับสิลง อันช่วงใดอ้ายประมาณ2 ทุ่มเนาะประมาณ2 ทุ่มครับพี่น้องครับ ไปกลับแล้วครับ